ฮาคิราชันของกาถูกเปิดเผยและยืนยันออกมาแล้ว กองทัพเรือกำลังพิจารณาค่าหัวใหม่ของคุซานผลปีศาจของซาโตซี่คืออะไรกันแน่ และข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจจาก Viewer Card ชุดล่าสุด สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับเรามีข้อมูลพิเศษจาก Viewer Card ชุดใหม่ครับก็มีข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจหลายอย่างกันพอสมควรครับถือว่าอาทิตย์นี้เนี่ยไม่ได้เหงาอะไรมากนะครับผมเพราะถึงแม้ว่าอาทิตย์นี้วันพีชจะงดนะครับแต่เราก็จะมีข้อมูลเนี่ยจาก เอส บี เอส เอยจาก Viewer Card เอยจากการตอบคำถามพิเศษจากอาจารย์โอดะเอยอะไรแบบนี้เนี่ยก็นับว่ามันมีข้อมูลวันพีชใหม่ๆหลายอย่างอัปเดตมาเรื่อยๆในอาทิตย์นี้นะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับว่าข้อมูลใหม่ๆจาก Viewer Card ชุดล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลสำคัญอะไรบ้างมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับข้อมูลของหนวดดำครับผมจาก Viewer Card ชุดใหม่นี้ครับก็ยังระบุแค่ว่าตัวหนวดดำเนี่ยมีแค่ฮาคิเกราะและฮาคิสังเกตอยู่สองอย่างครับก็ยังไม่ได้เปิดเผยแบบ Official อย่างเป็นทางการนะครับว่าเจ้าหนวดดำนี้เนี่ยมีฮาคิราชันหรือเปล่านั่นเองครับเพราะนั้นถ้ายังไม่มีการบอกว่าเจ้านี่มีฮาคิราชันหรือเปล่าเราจะถือว่ายังไม่มีไปก่อนนะส่วนเรื่องผลปีศาจครับผมก็ยังระบุไว้แค่มีผลปีศาจแค่สองอย่างอยู่เหมือนเดิมครับนั่นก็คือผลปีศาจแห่งความมืดแล้วก็ผลปีศาจสั่นไหวครับเพราะฉะนั้นสำหรับทฤษฎีที่ว่าตัวหนวดดำมีสามผลปีศาจเนี่ยก็ยังไม่มีการยืนยันหรือ confirm อะไรอย่างเป็นทางการนั่นเองนะมีการบอกด้วยครับว่าสำหรับตัวหนวดดำนั้นถ้าหากว่าเขาไม่ได้ประกอบอาชีพโจรสลัดเนี่ยอาชีพที่เขาจะทำก็คือนักโบราณคดีนั่นเองครับส่วนทางด้านคุซานกัปตันเรือรบลำดับที่สิบของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเป็นสมาชิกใหม่ของกลุ่มหนวดดำเหมือนกันครับก็ถูกระบุว่ามีแค่ฮาคิเกราะและฮาคิสังเกตครับไม่ได้มีการบอกว่ามีฮาคิราชันนะส่วนเรื่องค่าหัวของคุซันเนี่ยผมอ่ะอันนี้ก็บอกว่ามีการกักกักอยู่ครับเพราะในวิวการ์ดเนี่ยบอกว่าสำนักงานใหญ่แห่งกองทัพเรือนั้นเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการหารืออยู่ระหว่างการประเมินครับว่าค่าหัวของคุซันเนี่ยจะมีเท่าไหร่ดีนั่นเองครับเท่ากับว่าค่าหัวของคุซันเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศออกมาเลยนะครับว่าค่าหัวเท่าไหร่ครับเหมือนกับว่ายังไม่ถูกตั้งค่าหัวเลยนั่นเองอะนะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับผมในเมื่อ Viewer Card ยังไม่มีการบอกค่าหัวก็เดี๋ยวคงต้องไปรอดูการเปิดเผยค่าหัวของคุซันในเนื้อเรื่องหลักกันอีกทีนึงนั่นแหละครับข้อมูลของพวกเซราฟิมครับ S Bear S Snake S Hawk แล้วก็ S Shark ครับก็เป็นเหล่าเซราฟิมที่มีบทบาทในเกาะ Egghead ครับก็มีการระบุว่าทั้งสี่ตัวนี้ครับมีทั้งฮาคิเกราะและฮาคิสังเกตครับโคตรเท่นะครับผมเอออารมณ์เป็นไซบอร์กแต่ว่ามีฮาคิเกราะทั้งสองรูปแบบเลยครับในวิวการยังบอกอีกด้วยครับว่าดูเหมือนว่าจะอายุแปดขวบนะครับทั้งสี่ตัวนี้ครับแต่ว่าการเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็คือเพิ่งจะถูกสร้างและเกิดขึ้นมาเมื่อสองปีที่แล้วเท่านั้นเองครับอันนี้ก็ขอคาดว่าเรียกว่าไงอะเกิดมาเมื่อสองปีที่แล้วแต่เขาบอกว่าอายุเหมือนกับแปดปีคือยังไงน่าจะมีการเร่งปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์อะไรบางอย่างครับทำให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยโตเร็วกว่าปกติโตเร็วกว่าสิ่งมีชีวิตทั่วไปนั่นแหละครับเพราะนั่นแหละครับผมดูจากรูปลักษณ์กันเนี่ยมันไม่ใช่เด็กอายุสองขวบนะครับผมเออถ้าเด็กสองขวบได้แม่งยังเดินต่อแตะต่อแตะอยู่เลยนะอ่ะนั่นแหละครับผมถึงแม้ว่าจะเกิดเมื่อสองปีที่แล้วครับแต่ช่วงวัยเนี่ยมันเทียบเท่ากับคนอายุแปดปีครับส่วนทางด้านจินนี่ครับอดีตทาสของเผ่ามังกรฟ้า อดีตภรรยาคนที่แปดของเผ่ามังกรฟ้า แล้วก็เคยเป็นอดีตระดับแม่ทัพของกองทัพปฏิวัติด้วยครับ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม อายุของเธอก่อนเสียชีวิตเนี่ยอายุ สามสิบเก้า ปีครับ ก็คือเสียชีวิตเมื่อประมาณ สิบสอง ปีที่แล้วนะนะ ส่วนสูงของเธอครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ราศีตุลกรุ๊ปเลือด เอฟ ถิ่นกำเนิดอยู่ที่แกนไลน์อาณาจักรพอโคอาหารที่เธอชอบเนื้อไม่ติดกระดูก ค่าหัวของเธอในสมัยที่เธอยังอยู่ในคณะปฏิวัติครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านเบลีครับโอ้ต้องบอกว่าค่าหัวสูงเอาเรื่องนะ ค่าหัวสูงขนาดนี้เนี่ยแปลว่าตัวเธอเองเนี่ยก็คงเก่งแข็งแกร่งมากๆในระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะนะ เพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวครับบอนนี่เองที่เป็นลูกของจินนี่เนี่ย <laughs> ก็เก่งแล้วก็แข็งแกร่งมากๆนะ ข้อมูลของคิซารุครับส่วนใหญ่ก็ข้อมูลไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแบบน่าสนใจสักเท่าไหร่ครับก็ยังถูกระบุว่ามีแค่ฮาคิเกราะกับฮาคิสังเกตเหมือนเดิมครับ อาหารที่ชอบเนี่ยมีมิโซะราเมงชอบกล้วย เครื่องดื่มที่ไม่ชอบก็คือมะนาวนะ ค่าหัวที่คอร์สกิลตั้งให้เขาก็คือ สามพัน ล้านเบลี แล้วก็มาถึงข้อมูลของกราฟครับ อันนี้คือโคตรเด็ดครับผมในที่สุดครับ ก็ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้วครับ ว่าวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือคนนี้ วีรบุรุษระดับตำนานคนนี้มีฮาคิทั้งสามรูปแบบครับ ทั้งฮาคิเกราะฮาคิสังเกตและก็ฮาคิราชันนั่นเองครับ ก็นั่นนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยในตามในเรื่องหลักครับตอนที่กราฟมีการใช้ท่าโจมตีอย่างรุนแรงในฉากต่อสู้ที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึเนี่ยครับเออก็เรียกได้ว่าแฟนๆพีก็มองแล้วครับว่าตัวกราฟนั้นเนี่ยน่าจะมีฮาคิราชันนะ ซึ่งสำหรับวิวการที่ระบุออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยมันก็แค่เป็นการ confirm แล้วก็ยืนยันอย่างชัดเจนให้มันสอดคล้องตามเนื้อเรื่องหลักนั่นแหละครับว่ากราฟนั้นมีฮาคิราชันนั่นเองครับเท่ากับว่าคนจากกองทัพเรือเนี่ยณตอนนี้ก็ถือว่ามีการระบุว่ามีฮาคิราชันอย่างเป็นทางการถึงสองคนแล้วนะก็เรียกว่าเป็นตัวดับเทพๆ top ๆทั้งสองคนนะ คนหนึ่งก็คือกราฟตัวล่าสุดนี่นะครับแล้วก็ตัวละครก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเซนโงคุนั่นเองนะไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมกราฟถึงเทพแล้วก็ตึงกันซะขนาดนี้ครับก็มีฮาคิราชันนะครับสมแล้วนะครับผมกับดีกรีที่เป็นระดับคู่แข่งของโรเจอร์ครับมีฮาคิราชันด้วยนะอย่างเฟี้ยวนะความยุติธรรมของกราฟครับก็คือความยุติธรรมตามแบบฉบับตัวเขาเองครับก็ถ้าให้แปลแบบง่ายๆก็คือคติความยุติธรรมก็คือความยุติธรรมในแบบของกูเองอะ <laughs> กูจะทำอะไรก็เรื่องของกู <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะเจ้ากราฟนะเงินรางวัลที่ครอสกิลตั้งให้กราฟครับนั่นก็คือ สามพัน ล้านเบลีครับธีมสัตว์ของกราฟก็คือหมาเซนต์เบอร์นาร์ดครับเรียกว่าไงน่าจะเป็นไอตัวหมาที่เป็นหัวเรือกราฟไหมครับผมหน้าตาคล้ายๆกันนะก็เป็นธีมสัตว์ของกราฟนั่นแหละครับพูดถึงเรื่องฮาคิราชันเนี่ยขอพูดถึงเรื่องโซโลเสริมอีกนิดนึงครับแล้วตกลงประเด็นของโซโลนี่มันยังไงวะเนี่ย กราฟถูกระบุใน Vivre Card ชุดใหม่ว่ามีฮาคิราชันแต่สำหรับตัวโซโลใน Vivre Card ชุดใหม่ยังไม่ยอมระบุว่ามีฮาคิราชันนะเออมันยังไงกันแน่นะอ่ะในเมื่อก็ถ้าโซโลยังไม่ถูกระบุว่ามีก็ยังไม่นับว่ามีก็แล้วกันนะผมตามนั้นไปก่อนแล้วกันนะข้อมูลของสตูซี่กันบ้างครับร่างโคลนร่างแรกที่ประสบความสำเร็จของแมสครับถูกระบุว่าเธอนั้นมีฮาคิเกราะและมีฮาคิสังเกตครับส่วนผลปีศาจของเธอนั้นเธอเป็นผู้มีพลังพิเศษจากผลค้างคาวครับก็คือแบบค้างคาวเบเบ เลยนะผมค้างคาวที่มันกินเลือดทั่วไปนะก็เท่ากับว่าเป็นสายโซออนธรรมดาทั่วไปคือผมไม่ได้เป็นสัตว์มายาอะไรแต่อย่างใดนะเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนครับอายุปัจจุบัน สามสิบหก ปีครับโอ้สามสิบหก ปีแล้วเหรอแต่ว่าสวยเชงมากนะส่วนสูงของเธอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรอาหารที่เธอชอบเธอชอบแอปเปิลพายอาหารที่เธอไม่ชอบเธอไม่ชอบอาหารขยะงานอดิเรกสะสมผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามทีมสัตว์ของเธอก็คือค้างคาวสถานที่เกิดก็คือสถานที่วิจัยของแมสนั่นเองส่วนข้อมูลของฮิบาริครับมีการบอกครับว่าเธอนั้นถูกคอกิลตั้งค่าหัวไว้อยู่ที่สองดาวหรือว่าสองร้อยล้านเบลีนั่นเองครับสูงเอาเรื่องครับทางด้านเฮลเมมโปครับค่าหัวของเขาที่คอกิลตั้งขึ้นมาครับหนึ่งดาวหรือว่าหนึ่งร้อยล้านเบลีครับเออก็เรียกได้ว่าทั้งฮิบาริหรือเฮลเมมโปนะครับก็น่าจะเป็นทหารเรือที่มีชื่อเสียงเกินยศตัวเองขึ้นไปประมาณหนึ่งเหมือนกันครับก็เลยถูกตั้งค่าหัวไว้สูงนะรวมถึงปินกรูดด้วยครับปินกรูดนั้นครับมีค่าหัวอยู่ที่ห้าดาวหรือว่าห้าร้อยล้านเบดีครับซึ่งก็เป็นค่าหัวระดับพลเรือโทครับทั้งทั้งที่ยศจริงๆเขาเนี่ยเป็นยศพลเรือตรีก็แค่นั้นเองอะนะเช็คเช่นเดียวกับคูจากุครับถึงแม้ว่าจะมียศพลเรือตรีครับแต่ว่าคอกิลก็ตั้งค่าหัวให้กับเธอไว้อยู่ในเกรดเดียวระดับกับพวกพลเรือโทครับเพราะเธอนั้นจะมีค่าหัวอยู่ที่ห้าดาวหรือว่าห้าร้อยล้านเบดีครับเออเรียกได้ว่าหน่วยซอสหลายต่อหลายคนเนี่ย ถูกประเมินความเก่งความแข็งแกร่งไว้สูงกันพอสมควรนะผมค่าหัวสูงๆกันทั้งนั้นเลยนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ